วังสวนสุนันทากับโชคชะตาที่เปลี่ยนไป ถ้าชอบเรื่องราวที่มีสาระหาฟังยาก เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ ช่องKANA LAB สวัสดีครับ หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปีพุทธศักราช 2475 หลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้ว ถือว่าเป็นช่วงสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทย มีผลสะท้อนมาถึงผู้ที่อยู่อาศัยในวังสวนสุนันทาโดยทางตรงและทางอ้อม โดยมีความเปลี่ยนแปลงอันเกิดจากความพลัดพรากของผู้ที่เคยประทับอยู่ในวังสวนสุนันทา โดยเฉพาะการสิ้นพระชนม์ของพระวิมาดาเธอ กรมพระสุทธาสินีนาถ ปิยมหาราชปดิวัติรัตดาในช่วงเวลาก่อนหน้านั้น กับทั้งยังมีเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์อื่น เช่น พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าหญิง วรลักษณวดี พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าหญิงจุฑารัตนราชกุมาร พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าหญิงสุวภักดิ์วิไลพันธ์ สภาพความเงียบเหงาเศร้าโศกจึงเริ่มบังเกิดขึ้นนับตั้งแต่ช่วงเวลานั้น ถึงแม้จะอยู่กันตามปกติ และมีการสังสรรค์กันบ้าง แต่ก็นับว่าน้อยลง และเป็นสภาพที่ต่างคนต่างอยู่ ในช่วงระยะเวลาดังกล่าว เหตุการณ์ทางการเมืองของไทยได้มีบุคคลกลุ่มหนึ่งในนามของคณะราษฎร ซึ่งคณะบุคคลกลุ่มนี้ได้ดำเนินการยึดอำนาจเพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครอง และทำสำเร็จในวันที่ 24 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2475 โดยในการยึดอำนาจครั้งนั้น ได้มีการยึดสถานที่สำคัญ เช่น พระที่นั่งอนันตสมาคม วังปารุสกวัน และมีการส่งทหารเข้าควบคุมวังต่างๆ ของเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์ และยังมีการจู่โจมควบคุม พระบรมวงศานุวงศ์ที่สำคัญหลายพระองค์ เพื่อใช้เป็นหลักประกันความปลอดภัยแก่คณะราษฎรด้วย ซึ่งพระบรมวงศานุวงศ์ที่ถูกควบคุมพระองค์ได้แก่ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ และยังมีอีกหลายพระองค์ ซึ่งเหตุการณ์ต่อมาแสดงว่าคณะราษฎรสามารถทำการได้สำเร็จตามจุดประสงค์ แต่แม้กระนั้นเหตุการณ์ก็ไม่ได้สงบเรียบร้อยโดยง่าย แม้ในปีพุทธศักราช 2476 ฐานะของรัฐบาลของคณะราษฎรก็ยังไม่มีความมั่นคงแน่นอน รัฐบาลยังมีความหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา ได้มีผู้เขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้มากว่า รัฐบาลได้มีการส่งสายลับไปเฝ้าดูพฤติกรรมของเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์ และยังมีความพยายามที่จะกวาดล้างเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์บางพระองค์ โดยกล่าวหาว่าจะล้มล้างคณะราษฎร เหตุการณ์นี้มีผลกระทบกระเทือนไปถึงพระทัยของพระราชวงศ์โดยทั่วไป และยิ่งกว่านั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7ได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังต่างประเทศและทรงสละราชสมบัติในเวลาต่อมาได้สร้างความโทมนัสให้แก่ทวยราษฎร์และยิ่งทำให้สภาพเหตุการณ์บ้านเมืองในระยะนั้นอยู่ในภาวะที่สับสนเต็มไปด้วยข่าวลืออันเกี่ยวกับเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์มากมายในระยะเวลานั้นเจ้านายบางพระองค์จึงเตรียมแยกย้ายเสด็จหนีสภาพสับสนทางการเมืองของไทยเพื่อไปประทับณต่างประเทศอยู่หลายพระองค์ซึ่งการเสด็จต่างประเทศก็มิอาจจะประทับรวมกันได้เพราะเกรงว่ารัฐบาลอาจจะเข้าใจผิดดังลายพระหัตถ์ในสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพที่กราบทูลสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าซึ่งระยะนั้นสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าประทับอยู่ณสิงคโปร์และตรัสชวนสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพซึ่งประทับอยู่ที่ปีนังให้ตามเสด็จไปที่สิงคโปร์แต่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้กราบทูลว่ามิอาจตามเสด็จได้เพราะเกรงจะเกิดการเข้าใจผิดในกรุงเทพสงสัยว่าเจ้านายไปประชุมปรึกษากันในเรื่องการเมือง และเหตุการณ์ซึ่งกระทบกระเทือนต่อพระบรมวงศานุวงศ์อันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในครั้งนั้นได้เกิดผลต่อจิตใจของผู้อยู่ในวังสวนสุนันทาเป็นอย่างมากแม้รัฐบาลในระยะนั้นไม่ได้กล้ำกลายต่อพระบรมวงศานุวงศ์ฝ่ายในและไม่ได้มีความคิดเห็นอย่างใดเกี่ยวกับวังสวนสุนันทาเลยแต่การเป็นพระบรมวงศานุวงศ์ผู้ใกล้ชิดหรือทรงคุ้นเคยกับเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์ที่ถูกควบคุมพระองค์อันเนื่องจากการเมืองหรือข่าวลือต่างๆรวมทั้งความหวาดระแวงในเรื่องที่ยังไม่มีใครเข้าใจในระยะนั้นได้ส่งผลให้บรรดาผู้ที่อยู่ในสวนสุนันทาเกิดความไม่มั่นใจในความปลอดภัยรวมทั้งความห่วงต่อพระบรมวงศานุวงศ์ผู้ใกล้ชิดทำให้เหล่าพระบรมวงศานุวงศ์ทั้งหลายที่ประทับอยู่ในสวนสุนันทาค่อยๆทยอยกันออกไปจากวังสวนสุนันทาจนหมดสิ้นดังเช่นสมเด็จเจ้าฟ้านิพานพดลวิมลประภาวดีกรมขุนอู่ทองเขตคติยนารีเสด็จไปประทับอยู่กับพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิจณเมืองบันดุงประเทศอินโดนีเซีย พระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าวาปีบุษบากรพระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเหมวดีเสด็จไปประทับอยู่ที่ปีนังสิงคโปร์และชวาส่วนพระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าหญิงอรประพันธ์รำไพกับพระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าหญิงอดิศัยสุริยาภากับเจ้าจอมมารดาอ่อนในระยะก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองได้เสด็จไปประทับพักผ่อนอยู่ที่ชายทะเลเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วไม่สบายพระทัยในข่าวลือทั้งสองพระองค์จึงไม่ได้เสด็จกลับมายังวังสวนสุนันทาอีกเลย รวมถึงบรรดาเจ้าจอมต่างๆก็ค่อยๆทยอยกันออกไปจนหมดสิ้นเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับและเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์เฉียดซึ่งไปพำนักอยู่ที่บ้านพักของท่านที่จังหวัดชลบุรีก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยส่วนเจ้าจอมเอิบกับเจ้าจอมมารดาแสก็ไปพำนักอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีการที่พระญาติวงศ์ทั้งหลายต่างแยกย้ายกันไปทั่วทุกสารทิศเช่นนี้เหล่าพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่หลายท่านก็ทรงเห็นพระทัยและห่วงใย ดังที่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงมีลายพระหัตถ์ไปยังเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับซึ่งได้พำนักอยู่ที่ณจังหวัดชลบุรีโดยมีใจความตอนหนึ่งว่าเชื่อว่าคงจะมีความผาสุกปราศจากภัยและไม่เดือดร้อนรำคาญใจเหมือนอย่างอยู่ในกรุงเทพโดยไม่มีใครกล้ามาคิดเบียดเบียนถ้าจะว่าก็เป็นทำนองเดียวกันกับที่ฉันและลูกหญิง3คนออกมาอยู่ปีนังก็เพื่อจะหาที่สงบสงัดหนีความรำคาญเท่านั้นและสุดท้ายนี้สถานที่แห่งนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ทรงเคยพอพระทัยเป็นอย่างยิ่งในการตั้งชื่อวังสวนสุนันทาให้พ้องกับพระนามของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ซึ่งเป็นพระมเหสีที่พระองค์ทรงระลึกถึงอยู่เสมอสถานที่แห่งนี้เคยเป็นที่ประทับของเหล่าบรรดาพระมเหสีพระราชธิดาและเจ้าจอมของพระองค์ท่านนับว่าเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ชาติไทยแต่ทว่าหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปีพุทธศักราช 2475 นั้นวังสวนสุนันทาซึ่งเคยงดงามก็ถูกทอดทิ้งร้างราขาดผู้เหลียวแลเอาใจใส่สถานที่อันงดงามที่มีผู้เปรียบเอาไว้ว่าดุจดังสวงสวรรค์ก็กลายเป็นป่ารกร้างตำหนักต่างๆชำรุดทรุดโทรมเป็นอันมากและมีสัตว์ต่างๆเข้ามาอาศัยอยู่มากมายนกหลายร้อยชนิดหนูกระรอกกระแตตลอดจนถึงงูไว้ใจไม่ได้เลยว่ายืนอยู่ตรงไหนจึงจะปลอดภัยแต่ถึงกระนั้นธรรมชาติอันงดงามแต่อดีตก็ยังยืนยันความจริงแก่ผู้พบเห็นทางที่สถานที่ยังรกร้างอยู่อย่างนั้นว่าสวนสุนันทามีหญ้าคาสูงปิดช่องหน้าต่างชั้นล่างของตึกและมีต้นไม้หลากพันธุ์เช่นต้นกระเช้าสีดาหม้อข้าวหม้อแกงลิงและต่างๆอีกมากมายเมื่อแหวกหญ้าคาผ่านไปก็จะได้กลิ่นหอมของดอกไม้นานาชนิดราวกับอยู่ในวรรณคดีและนี่ก็คือเรื่องราวของวังสวนสุนันทาหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปีพุทธศักราช 2475 นั่นเอง